อย่างนั้นขอไปฝั่งภูมิใจไทยนิดนึงเพราะว่าทางคุณสิริพงษ์
มากันเร็วๆ เอาเร็วๆเลย
อังคสกุลเกียรติเนี่ยก็บอกว่าจุดยืนของทางภูมิใจไทยเนี่ยก็คือคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศของประชาชนเป็นหลักเนี่ยถ้าเกิดประชาชน ไม่โอเคเนี่ยเดี๋ยวพร้อมทำงาน ทางการเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวทบทวนได้
ใช่ค่ะเขาบอกไม่ได้ยึดถือประโยชน์เพศที่3นะคะมีการพูดกันมาแล้วเรื่องเปิดด่านเนี่ยก็มีการอ้างว่าถูกแรงกดดันจากญี่ปุ่น
ครับ
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยได้รับผลกระทบแล้วก็ขู่เรื่องจะย้ายฐานการผลิตจากบ้านเราก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่เรื่องนี้กระทรวงกลาโหมก็ออกมาโพสต์อะไรบางอย่างในนามสนามชัย2นะกระทรวงกลาโหม
ใช่ ครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องการผ่อนปลนเขาก็คิดว่าที่จะมีการเปิดด่านเนี่ยจะเป็นการผ่อนปลนให้มีการข้ามแดนไปมาได้ขนสินค้าไปมาได้เขาก็เลยออกมาย้ำชัดเจนว่าที่คุยกันว่าจะมีการผ่อนปลนให้เปิดด่านน่ะโดยเฉพาะจันทบุรีตราดเป็นจุดแรกนำร่องก่อนเนี่ยเขาบอกจะไม่มีการพิจารณาผ่อนปลนจะไม่มีการพิจารณาเรื่องการผ่อนปลนให้ขนสินค้าใดๆหากไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญในการดำเนินการตามข้อตกลงเกี่ยวกับ 1. ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน 2. ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิด 3. ปราบปรามคอล ไอ้สแกมเมอร์
ต้องเป็นรูปธรรมแล้วก็มาย้ำชัดเจนต่อในประกาศของกระทรวงกลาโหมอีกนิดนึง ในข้อตกลงคือไอ้เรื่องนี้ จะดำเนินการก็ต่อเมื่อมีความชัดเจน
เหมือนกัน
สิ่งนั้นเป็นเพียงแค่หลักการ
ข้อมูลเดียวกัน ก็คือข้อมูลเดียวกันเพราะนั้นก็ยืนยันชัดเจนจากบิ๊กเล็กนะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่บอกให้ตั้งคณะกรรมการไปดูในเรื่องเปิดด่านชายแดนนะคะจันทบุรีตราดเนี่ยแต่มันมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาตอนแรกนึกว่าจะเริ่มเปิดกันไปก่อนแล้วจะขนเฉพาะสินค้าไม่ขนคนแต่ตอนนี้บอกแล้วว่าต้องทำตามเงื่อนไขที่ตกลงใน
ครับ
GBC ก่อน
ใช่ใช่
ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามสแกมเมอร์ถ้าไม่ทำ3ข้อนี้ เปิดด่านไม่ต้องคุยปิดด่านไปก่อนแล้วกัน
ครับ